ธรรมบูชา
บูชา ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
และขออุทิศ
และขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ไปให้แด่ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ให้แก่ผู้มีพระคุณทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทาง
เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง ตลอดถึงเหล่าญาติทั้งหลาย
ตลอดถึงเหล่าญาติทั้งหลาย
ที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้ว
ที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้ว
ขอท่านจงมารับ
ขอท่านจงมารับ
คำอนุโมทนา
มาอนุโมทนา
ในส่วนบุญในส่วนกุศล
ในส่วนบุญในส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำอุทิศให้ในวันนี้
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำอุทิศให้ในวันนี้
สิ้นกาลนานเท
สิ้นิกาลและนานเทอญ
น สา
สาธุ
ธุเชิญยกประเคนด้านหน้าไปเลย สาธุ ยกประเคนด้านหน้าเลยนะครับ ปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคัมปติอิชิตังปัตติตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันเตอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ
น้ำไปรดต้นไม้ใหญ่ด้านหน้านะคุณโยมนะ
ขอผลบุญนี้อุทิศให้กับป๋าช่างแม่งในสำเนียงวงแสง ขอให้ป๋ามารับผลบุญนี้ได้ไปเกิดในภพภูมิที่สูงสูงยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ